ซื้อขาย ไอ ดี เกม หรือบัตรเติมเกม และสุ่มของรางวัลมากมาย สะดวกรวดเร็วปลอดภัย ต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมผีนะครับ เกมผีออกมาใหม่เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวอธิบายการเล่นก่อนละกันนะครับผม ทุกคนจะได้เข้าใจนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผม ต้องไล่หาแกะในบ้านเพื่อมาทำพิธีไล่ผีนะครับ แล้วต้องหาแกะให้ครบสิบตัว แล้วผีก็จะอยู่ในบ้าน ส่วนแกะก็อยู่ในบ้านเหมือนกันสิบตัว เราต้องทำการหาแกะให้ครบ แล้วเอามาเผาทำพิธีนะครับ เมื่อเวลาเราทำพิธีไปเรื่อยๆผีมันก็จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไล่จากระดับหนึ่งถึงระดับสิบเลย ระบบเกมก็มีแค่นี้แหละครับ คำเตือน ระวังหูแตก เป็นไงเนี่ย
เปิดประตูดิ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 
ขับดิ ขับดิขับดิ โอ้ยเอ้ย
อ๋อนี่ไงกระโดดขึ้น
เห็นป่ะ โอ้ยังเอ๋อ
โอ
โคตรโง่เลย้เหี้ย
เลยคน
ไอเดีย้
โอ
เปิดไง
เอ้ย กด E เก็บถังน้ำมันเว้ย
ใครวิ่งนำไปวะไอ้ตังเหรอ
หาบ้านแม่ง กด G เพื่อวางไอเทม เรียกว่าโยนปะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตกใจใครเขาตะโกนเหี้ยวะ
เฮ้ยเจอทางเข้าแล้ว
หมาหอนมึงจะล็อกบ้านทำไมวะพังแม่งไอ้สัส
เฮ้ย กูมีกระเป๋าพยาบาล
อันนี้แท่นบูชายันหลังบ้านนี่หว่า
เออพี่ได้แล้วเอาละแย่
แล้วไงอ่ะ
วิ่งตามมันไปดิวิ่งตามมันไป
เฮ้ย อ๋อแก
เฮ้ย
ประตูพัง
เอาแล้วประตูพัง
นำดินำดิ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมันถีบประตู
ตามมาน้อง
นำดิ นำดิ จุกรู จุกรู
เฮ้ยแล้วใครมันเดินบังไม่หยุดเลย
อืม
พกอะไรกันมั่งวะเนี่ยฮะแต่ละคน
เฮ้ยเนี่ยกุญแจไอ้พงเนี่ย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 อ่ะกูเก็บละ
ตาย
ไปขายดิไปขายดิ
กุญแจชั้นใต้ดินมันเขียนเงี้ย
ไว้
ระวังนะระวังมัน
บอดี้บล็อกกันตังไว้
เรา
เฮ้ยเหี้ยมีดไอสัตว์เอ้ยเย็ดแม่โอ้ยมาขวางทำเหี้ยอะไรไอสัตว์ไอเหี้ยเย็ดแม่แล้วมันหนีไม่ได้ด้วยนะไปหยอกมันหน่อยไปหยอกมันหน่อยไม่ต้องกลัวหรอกไปหยอกมันหน่อยเออไปหยอกมันหน่อยเออเข้าไปหยอกเนี่ยเข้าไปหยอกไปดิเออเข้าไปหยอกมันเข้าไปหยอกมันอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไอสัตว์กูไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย มันไปแล้ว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 
โอเคโอเคดูเหี้ยไป
ไม่มองไงไม่เห็นเลย
เออ
วิ่งมากับกูไอ้เหี้ยก็ลองเลย
ไปเจอกุญแจเจอกุญแจได้
เฮ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอ้กูกดผิดไอ้เหี้ยกดปิดไฟเย็ดแม่กูคิดว่าไฟดับ
เจอห้องไหน
กุญแจเนี่ย กุญแจห้องทำงานเดี๋ยวละดูกุญแจมั้งนี่โอ้โหข้างบนข้างบนแต่ห้องก็เหมือนเดิม
เฮ้ยมีกุญแจ
แต่กุญแจ
กุญแจห้องครัว อุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยผี
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเราจะ ไอ้เหี้ยกูออกมาคนเดียวไอ้สัตว์เย็ดลูก
เพื่ออะไร
เผามันน้องๆ
อ่า โอ้โหสิบตัวขึ้นมาข้างบน
ฟุกเปิดเสียงเกมพี่เด็
เสียงใครหายใจใส่ไมค์อ่ะ
เฮ้ยใครมันหายใจใส่ไมค์วะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันออกมาข้างนอกนอกบ้านนอกบ้านไอ้เหี้ยนอกบ้านไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ยมันออกนอกบ้านไอ้สัตว์
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ไอ้เหี้ย
ใครหายใจใส่ไมค์วะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลยไอ้ไป ผมดูอยู่ผมดูอยู่บันไดไม่มี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย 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 ไอ้สัตว์พี่มองแม่งตาย ผมดูอยู่ผมดูอยู่บันไดไม่มี
แม่งลากคอ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีพี่มองตายไอ้สัตว์เล่นกูหลอนเลยไอ้เหี้ย
ด้วยน้อง
ผมหาพยาบาลอยู่ใครมีพยาบาลบ้างอ่ะ
สู้ๆพี่ หา first aid เหรอ
อยู่ตรงนั้นอย่าเดินไป
ไอ้เหี้ยผีไอ้สัตว์ผีตรงนู้น
บอกอย่าเดินไป
ไม่ คือตอนเนี้ย
เอ้ากูหลุด
เฮ้ยเจอพยาบาลแล้วพี่พงษ์เจอพยาบาลแล้วโอ้
แม่งจำ
ไม่หลุดเลย
หลุดเฉยหลุดเฉย
แม่งกล้าจำพี่สัตว์เผาแม่งต่อหน้าต่อตา
นี่สัตว์เผาโชว์เลย
เฮ้ยกูหลุดกูทำไงตัวกูอยู่ปะ
ไม่อยู่แล้ว
เอ้า
เรียบร้อยไปแล้ว
ไม่มันหลุดเหรอ
เฮ้ยมันมา
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมันวิ่งไอ้ตามตามตามพี่พงษ์ตาม
ตามตามตาม
ตามผีเนี่ยนะ
ตามผีเลยเออ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งจำอีกไอ้สัตว์
เออคือแม่งเห็นป่ะเห็นป่ะอยู่ดีแม่งแบบปุ๊บแดกพี่เฉย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ถ้ามันจำใส่กูกู
โอ้โหพี่ถอยเหี้ยถอย
อุ้ย อู้ อ้า เออ
ถอยถอยพี่สองสองมันสองมันสองมัน
ไอ้สอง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 
สองมันไอ้สัสเลย
ไอ้เหี้ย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 หนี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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
หนีหนี ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตัดก่อน
มันเอาใครอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ทัก
เออมันขน
ไอ้เหี้ย
มันขนที่ตังเข้าไป
ไอ้เหี้ย มันแดกกูแล้ว ไอ้สัตว์
พี่วงมันลากพี่ตังเข้ามาในบ้าน
เออ
ไปแล้วว้าวไอ้สัตว์
เผาแม่งเลย
อือเผาไอ้สัตว์
ต้องราดน้ำมันด้วยเหรอ
ใช่ใช่ต้องราดน้ำมัน
ไหนดูหน้าเลยหน้าคนกรี๊ดหน่อยดิ
<laughs>
เอาฟางก่อนหยิบฟางก่อนอู้อู้
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ย
ไปดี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 
เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มีซอมบี้ ไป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 
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
สนับอยู่ลูกสนับดูอยู่สนับดูอยู่สนับดูอยู่
สแนป
ชาร์จแบตอยู่
กูให้พงเดินนำ
ข้างบนมาแล้ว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 
โอ้
ออกออก
ไป
ไอ้มาแล้วส่องไฟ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 
ไปดิไปดิส่องส่องแล้วไปดิ
วิ่งดิตัววิ่งดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ โอ้
ก่อนนะ เฮ้ยมีแกะตัวนึง
เฮ้ยเนี่ยมีอีกตัว ใครใครใครมีหญ้าใครมี
เร็ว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 
ไม่มี
หญ้า
มีมีมีผมมีผมมีผมมีมีทำไงอะ
เหี้ย
วางวางกด G กด G
วางวาง
กด G
กด G โยนโยนหญ้าไหมโยนหญ้าทิ้งไหม
ไปโยนใกล้ๆมันเฮ้ยนี่ไงมันกำลัง
เออแล้วกด E กด E ถ้าตัวมันเป็นสีส้มกด E
เออสวยออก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 โอ้ได้สองอันเลยว่ะ ไอ้เหี้ยทำอุ้ยอุ้ยเหี้ย ไอ้ตัดตัวเด็กตัวเด็ก
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วอู้ข้างหูข้างหูมันมาเลี้ยว
ไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยเหี้ย
ซ้าย
ไอ้สัส
โอ้โห
มันอยู่ไหนอะ
โอ้โห
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้านไอ้เหี้ย
ไปแล้วไม่เผาแล้ว
ที่อยู่ไหนกันนะกูหาไม่เจอ
ลืมบอกว่าวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไอ้เหี้ยให้กูโดนอะไรวะไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะไอ้เหี้ยกูโดนเจ้าไอ้เหี้ยไอ้สัสอู้
โห ล็อกขาล็อก
เล่นกูหลอนเลยไอ้เหี้ยอันนี้เลยนี่เลยเผาเลยมันได้ทีละตัว
ยังไงเรา ไม่เราต้องเดินมาแถวนั้นอยู่แล้วใช่ป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยตอนผ่อนฝนเสือกตก
แล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
อยู่ที่ตัง
ไอ้เหี้ยแม่งกรีดใกล้หัวกูใกล้ตัวกูเลยไอ้สัตว์
ผมยังหลอนเลยเหี้ย
อ่ะวางแล้ววางแล้ววางแล้ว เย็ดแม่โคตรหลอนไอ้สัตว์ไอ้สัตว์รอบนี้แม่งเฮี้ยนรอบนี้แม่งเฮี้ยน ไอ้เหี้ยสิ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มาเลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เว้ยกูจะลวกเก้าอี้ทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
มัน
เย็นแม่
เอาไปช่วยตั้งเอาไปช่วยตั้งก่อนมี first aid
เอาอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ผีเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เฟส
ยา first aid กัน
มันเผื่อแกะมันอยู่ที่เดิมไง
นี่ไงแกะ
นี่ไง
ไอ้นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
อู้อู้
อู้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 
ปิดห้องปิดห้องปิดห้อง
พี่พี่พี่พงษ์เข้ามา
ปิดไฟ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 ใครโดนวะ
ไปแล้ว
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ไม่มีไม่มี
พี่พงษ์ปิดไฟดิพี่พงษ์
ปิดไฟ ยังยังยัง
ผมเปิดประตูไม่เป็น
ติดกำแพง
ไอ้เหี้ย
ติดกำแพง ติดกำแพง
ออกไงอะออกไงอะแล้วออกไงอะ
ก็เดินทะลุผีไปเลยไงไอ้สัตว์
หายไปไหนถ้าวิ่งไปทาง
ไอ้นี่ไงแกะนี่ไงนี่ไงนี่ไงลงมาไหมลงมากูรอโดดลงแล้วไอ้สัตว์
เออเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ยี่นี่ก็เดินช้าสัตว์เอ้ย ไปละไป
ไป
อ่ะ
ละไปละไปละ
ไอ้เหี้ย
อู้ข้างหน้ายัดแม่
อุ้ยเหี้ยข้างหน้าไอ้สัตว์อู้อู้ กูไปแล้ว อู้
โอ้โอ้ตรงนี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 ้
โอ้ กูไปแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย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  ไอ้เหี้ย
อ่าวิ่งอยู่วิ่งอยู่
กูปิดประตูแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยห้อง
กูปิดประตูแล้วไอ้สัตว์ไอ้ใครดาวอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่นอกบ้านอยู่นอกบ้าน
วัน jump scare ผมโคตรน่ากลัวเลยพี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
กูหนีแล้วกูหนีแล้วไอ้เหี้ยไอ้ไม้เจอกันนะพี่ไม่ช่วยน้องพี่กลัว
ทิ้งหมดเลย
เย็นแม่
เฮ้ย
เลย
เจ็ดแม่วิ่ง
น่ากลัวน่ากลัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ jump scare
เดี๋ยวเราไป ช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อู้มันกรี๊ดมันกรี๊ดไอ้เหี้ยมันกรี๊ด ไอ้เหี้ยมันกรี๊ด
ไอ้ไม้แตกไปแล้วเหรอ
ยัง <laughs> ผมล้ม
ไอ้เดี๋ยวผมนี่พยาบาลได้แล้วได้พยาบาลแล้ว สัตว์เอ้ย
ไปไปไปช่วยน้องไปช่วยน้อง
ไอ้ไม้ผีอยู่มึงวะ
เนี่ยผมคลานลงมาจะถึงข้างล่างแล้วผีอยู่ชั้นชั้นใต้ดิน
อ้าวไอ้เหี้ย
ฉันมาทำอะไร
อ้าวไอ้เหี้ย
ไปกูไป
ไอ้สัตว์ กำลังเข้าไปเย็นแบบเราแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ลูก
โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นกูดุ้งเลยสัตว์ผีอยู่เอ้ยผีอยู่ข้างนอกผีอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ยแม่งเฮี้ยนจัดเลยแม่งเฮี้ยนจัดเลยไอ้สัตว์
อ่ะพี่ไป แล้วใครโดนใครโดนแทน หล่นเลยสัส
กี่ตัวแล้วแก
ไอ้เหี้ยเสียงกูแหบเลยไอ้เหี้ยเล่นเกมเนี้ย ไอ้สัตว์กูจะไม่เข้า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนดียังไม่มีฟาง
คนแรกเลยไอ้สัตว์
รอก่อนไม่มีฟางมีฟางแล้วเหรอ
เฮ้ย
พี่มีพี่มีพี่มีฟังอยู่
เผื่อมีอีกตัวไงไม่เอาอีกเหรอ
หา first aid ด้วยนะเจอ first aid ด้วยนะ
ไอเนี่ย first aid เจอแล้วเจอแล้ว ไปอยู่ไหนวะซ้าย
หลังหลังหลังไอ้สัส
Run.
เฮ้ยมาแล้วยองวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้ยวิ่งดิ
เร็ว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 ไอ้สัส
พี่โดด
ไอ้เหี้ย มึงมาดิไอ้สัส
รวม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 แก๊งก่อนรวมแก๊งก่อนครบปะเนี่ยครบปะเนี่ยนับก่อนหนึ่งสองสามสี่
ครบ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 
ครบไป
มันมาส่องไฟเลยนะไอ้เหี้ย
อย่ากระโดดดิพี่มันดัง
เฮ้ยเสียงใกล้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยข้างหู
Run.
เฮ้ยเหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยอยู่หลังไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยู่หลัง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่หลังไอ้สัตว์เขาลอกเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่โดนพี่โดนจับขาพี่โดนจับขาพี่โดนจับขาเนี่ยพี่โดนจับขา
มันอยู่ชั้นหนึ่งพี่มันอยู่ชั้นหนึ่ง
โอ้ยพี่โดนจับขาไอ้สัส
มันอยู่กลางมันอยู่กลางบ้านเลยพี่มันอยู่กลางบ้าน
ไอ้เหี้ยโคตรลอกเลยไอ้สัตว์
ส่องมันส่องมันส่องมัน
ไอ้เอาไอ้ไม้ตายแล้วเหรอ
ล้มดิพี่แม่งผมยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหนอยู่ดี
หมดหมดหมดถอยถอย เหยียดลือ
อะไรวะเนี่ยกูโดนสองรอบติดเลย
เฮ้ยวิ่ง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 
ไอ้เหี้ยกูโดนจับไอ้เหี้ยกูโดนจับกูปล่อยตายไอ้สัตว์กูปล่อยตาย อ้าวเหี้ยไอ้คุยเย็ดแม่
แล้วจับขา
สัตว์เอ้ย
ว้ายเหี้ย
อุ้ย ติดอะไร วิ่งติดวิ่งติด ไอ้ไม้อยู่ไหนอะ
วิ่งมาหาพี่ตัง
อาจจะไปเดินดูเราไม่โดนอีกแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้วเสียง เสียงมาแล้วเสียงมาเสียงมาอยู่ไหนวะ
เหี้ยละ
ไปแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อยู่ไหนวะ
เสียงมาเสียงมาอยู่ไหนไม่รู้ไอชุบกูก่อนชุบกูก่อนปล่อยวงเลย
ตัง
ไอ้ให้ชุบพี่พงษ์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 
เนี่ยพี่อยู่ตรงประเทศพอดี
เฮ้ยเข้าไปเอาดิเข้าไปเอาดิ
เฮ้ยพี่พี่โอเคโอเค ไม่ไม่ก็ชูพี่ก่อนดิ
ในบ้านในบ้าน
พี่ตัง
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยมากูทิ้งกูทิ้งหูฟังแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดน
อ้าวอ้าวเอ้ยกูทิ้งหูฟังแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้เหี้ยมาเอากูก่อน
เหี้ยกูได้
ไอ้เหี้ย
เลย ไหน เสียงใครอ่ะ
เอากูอีกแล้วเย็ดแม่กูเพิ่งเกิดไอ้สัส
อยู่ไหนวะจ่าตรงไหนวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคานออกกูคานออก
เฮ้ยเดี๋ยวคานมาคานมาคาน ใครนอนวะใครนอนวะ
ไอ้ผีผี
กลางบ้านกลางบ้าน
เห็นเห็นอยู่เลย
เหี้ยมันเอากูถี่มากเลยไอ้สัตว์
เอาเอาฟางมาฟางมาฟางมา
เสียงมันดูใกล้ๆ
ไอ้เหี้ยเสียงมันดูใกล้ๆกันไม่รู้ว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยมาหลบในห้องน้ำมันหลบในห้องน้ำหลบในห้องน้ำ
ไอ้เหี้ยแอบแล้วแอบแล้วไอ้สัตว์กูแอบแล้วแอบแล้วไอ้เหี้ย
ปิดประตูปิดประตู ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เดินเข้าประตูมั่วลงหัวทิ่มนะ
เออวิ่งมั่วลองหัวทีมนะ ไอ้สัส อุ้ยเสียง
ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว
อู้อู้อู้
ไปแล้ว
Run.
เสียงกูอ่ะถองมาอะไรเหี้ยไอ้สัสอู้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 เหี้ยกูถอดหูฟังแล้วไอ้สัส
แต่ก็ข้างนอกแล้ว
เฮ้ยแกะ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 
ไหนไหนไหน
นี่ไงนี่ไงตรงพื้นเนี่ย
ไหนอะ โยนนี่โยนนี่
นี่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 อยู่นี่นี่
ไอขอ first aid มา
กูใส่หูฟังเล่นครั้งเดียวพอแล้วไอ้สัตว์แม่
อู้ยเหี้ยเหี้ยหันหลังหันหลัง
มาแล้วมาแล้ว
อู้ อู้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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วใครโดนไอ้สัตว์ อู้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 
เฮ้ยโดนไอ้ตัด
อู้ ไอ้เหี้ยถ่ายโดนไอ้เหี้ยถ่ายโดนไอ้ไม้
เสียสละเสียสละ
ไอ้ไม้หยุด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาชุบเดี๋ยวมาชุบเดี๋ยวมาชุบ
รอรอ
ไอ้ตอง ไอ้ตองเดี๋ยวมาชุบเดี๋ยวมา
หลานเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ชุบ
ผีไม่ตรงไหนอะพี่
เจอกันที่เผาเจอกันที่เผาเร็ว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 
คานออกคานออกเดี๋ยวลงไปช่วยคานออกไปไอ้สัตว์
ไหน first aid อยู่ไหน
ขวาขวานู่น นู่นนู่น ที่วิ่งไปสุดเลย
อ๋อ
เฮ้ยมันอยู่ซ้าย
ผีมาผีมา
ไอ้ไม้ไอ้เหี้ยไม้ไอ้เหี้ยไม้
มาแล้วมันมาเลย
ไอ้เหี้ยไม้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูถอดหูฟังแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เก็บแกะก่อน
หมอบไอ้ไม้หมอบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กูด้วน
หมอแล้วกูหมอ
เออ
เอาฟางนี่เอาฟางไปหาฟางนะ
มียังมียัง first aid อ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
เออเดี๋ยวคานออกไปให้
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะ
กูโดนอีกแล้ว
ไอ้ไพ่
<laughs> ไปไปช่วยพี่พงษ์ก่อนไปช่วยพี่พงษ์ก่อนไปช่วยพี่
เออมันเอากูไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยถ่ายโดน
พงษ์ก่อน
เออพี่เห็นในทายโดนแล้วพี่พี่อยู่แถวนั้นพอดีพี่ถอยกัน
ไอ้เหี้ยมาลอก
<laughs> โยนไปแล้ว
นี่อยู่นี่
มาอีกแล้ว
ไอ้มาแล้วไอ้เหี้ย
มาอีกแล้ว
ควายเด็กเหี้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยโยนนี่ยากใครถือไว้วะ
ไอ้สัตว์เอ้ยมาไม่ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ย
ไอ้ไม้ถือไว้
หนีผี
ไม้โยนสักทีนี่
อู
อ่าโยนแล้วโยนแล้ว
้
เนี่ยไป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 ต่อต่อ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันฟ้าแลบเหรอ
เออฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับ
เออไปแล้ว ไฟดับเหรอ
เฮ้ยมันยากขึ้นเรื่อยๆว่ะไอ้เหี้ยเอาว่ะเฮ้ยแกะนี่ไง
เนี่ยแกะ สวย เฮ้ยเหลืออีกตัวเดียวแล้ว
เหลือเหลือไอ้นี่แล้วเหลือ ไฟอย่างเดียว
เฮ้ยพี่หลังเข้าพี่พี่พงหลังเข้า
หาน้ำมัน
อู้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 เจ็ดลูกเฮ้ยเฮ้ยมันจับขาจับขาไอ้สัตว์
เผาอยู่เผาอยู่เผาอยู่
ไปจับแกะยังจับแกะยัง
ได้แล้วได้แล้ว
จับแล้วจับแล้ว
ขาดไฟอ่ะขาดไฟอ่ะขาดน้ำมันอ่ะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ยหลังไอ้เหี้ยใครโดนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแกะหนีไอ้เหี้ยแกะหนีแกะหนี
แกะลูก
แล้ว
เฮ้ยมึงดูแกะไว้มึงดูแกะไว้เมื่อกี้กูเห็นฟังอยู่มึงดูแกะไว้
แล้วคน ดูอยู่ดู นี่นี่นี่ผมเจอแล้วเจอฟางแล้วเจอฟาง
เจ็ดแปดเนี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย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 เสียง
มันมาแล้ว โอเคเหลือตัวเดียว
กูแอบ
เฟิร์สเอ็ดไปไหน
มาไอ้สัตว์
เฮ้ยชุบพี่
โอ้โหมันเฮี้ยนจัดเลยก้าวแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ไม่คือเราต้องเอาพี่พงษ์ขึ้นก่อนตอนนี้พี่ไม่งั้นเราไป <laughs> เราไปกันไม่ได้
ไปเข้าบ้านไปอ่ะเข้าบ้านไปช่วยพี่พงษ์อ่ะ
มามาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย
อะไรนี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
เออ
เออ
เอาแตกมีคนแตกหนึ่งนายเอ้ยกูได้ first aid แล้วกูได้ first aid แล้ว
เฮ้ยเจอถังน้ำมัน
มันคนค้างอยู่
ผมผมถือถังน้ำมันนะ
กูเจอ first aid แล้วกูเจอ first aid แล้วช่วยทายได้
เฮ้ยพี่
มันวิ่งลงไปข้างล่างมันวิ่งไปอย่างไวเลย มันวิ่งไปหาใครอย่างไวเลยข้างล่าง
อุ้ยอีเหี้ยอีเหี้ยมันกูโดนจับกูโดนจับไอ้เหี้ยกูโดนจับเอ้ยมันอยู่กูโดนจับอ้า
พี่พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว
กูแตกคู่ไอ้เหี้ยกูโดนจับไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันตาแดงไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้า
เหลือใครคนเดียวเนี่ยไอ้ไม้ต้องกูมี first aid ไหมชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องครัว
ชั้นใต้ดิน
พวกเห็นปะ
ไอ้เหี้ยผีอยู่กับเราไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไวเลยสัตว์โอ้โหแม่ง
วิ่งโคตรไว
เออ
วิ่งล่าเลยไอ้เหี้ย
พี่พี่พี่จะเดินหนีผมไปไหนน่ะ
ไอ้ไม้เนี่ยวิ่งมาหากู
ไม่ก็ผีตรงนั้นไหมเหรอ
เฮ้ยมันวิ่งไปหาใครอย่างไว
เอ้ยวิ่งไปหาใคร
เรียบร้อย
เรียบร้อย โอ
โอ้จบเลยอ๋อ
้ แพ้ครับคุณผู้ชมครับโอ้
เชี่ยอีกตัวเดียวเองนะ
เออ
โดนอะไรวะเนี่ยดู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 ดิดูดิ
โดนลุมแดกไอ้สัตว์
เฮ้ยมีเสิร์ชด้วย
โดนลุมเด็ก เฮ้ย
ซ้ำกูอีกทีเลย
เฮ้ยนึกว่าจะจำไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอเคคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเกือบผ่านแล้วแต่ก็ไม่ผ่านนะครับเอาเราไม่ไหวคอแบบแห้งแล้วคอเดี๋ยวคอจะพังเอาเดี๋ยวจะไม่มีเสียงไว้ cast เกมให้น้องๆดูอีกนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะฝากกดไลค์ให้ให้กับผมเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยก็ใครที่เพิ่งมาดูใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ